ลูกสาวใครทำไมถูกใจจริงๆส่งสายตาให้กันปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
มาเร็วมาเร็วมาเร็วดูกัน
ดูแก้มแดงตาโตถูกใจจริงๆมองแล้วน่าก็ไปกอดก็อยากจะขออุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะก็อยากจะขออุ้มสักทีให้ชื่นใจ
เฮ้ยรถมาเราต้องหลบนะ โอเค <laughs> จอดยางไปแล้วไม่ไปไหนละ
ก็อยากจะขออุ้มหน่อยนะอุ้มลูกสาวใครทำไมถูกใจจริงๆส่งสายตาให้กันปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
ไปกินเลย กินอะไรอ่ะ กินได้คนดิ เฮ้ยรถมา เอาแล้วรถใครมาแล้ว
ดูแก้มแดงตาโตถูกใจจริงๆมองแล้วน่าก็ไปกอดก็อยากจะขออุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะก็อยากจะขออุ้มสักทีให้ชื่นใจ
ไหนอะมีอะไรกิน เฮ้ยอะไรอะ หมดแล้วอ่ะ ยืดดีใหญ่เลย
ก็อยากจะขออุ้มหน่อยนะ
ดูปลากันมาดูปลา หยุดครับ
ว่าอะไรอะ
ชดเชยอ่ะ
ชดเชยจากกี
ชดเชยจากเก เฮ้ยมาแล้ว
ไปดูนั่นนินไม่ช่วยนั่นนิน
ไปไปดู
ช่วยนั่นนินซ่อมรถดิ
มาแล้วมาแล้ว
ช่วยนั่นนินซ่อมรถดิ
ยี่
โอ้โหผดร้อนขึ้นอยู่น่ะ
กินอะไรอ่ะแบ่งบ้างดิ แบ่งบ้างดิกินอะไรอ่ะ
เอ้ย
เอาสติกับเจเจนเอาให้ ถือเล่น
ลูกสาวใครทำไมถูกใจจริงๆส่งสายตาให้กันปิ๊งปิ๊งปิ๊ง ดูแก้มแดงตาโต